ท่านผู้ชมกำลังชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์อยู่นะคะแล้วก็ในช่วงนี้อ่ะคุณผู้ชมมาใครที่มีปัญหาหนี้สินอยากจะให้ติดตามเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเรามีผู้ที่เดือดร้อนนะจากกรณีการเป็นหนี้นี่แหละค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันการเป็นหนี้ของเขาเหล่านี้นะคะมีการดำเนินคดีฟ้องร้องกันเนื่องจากว่าในส่วนของกลุ่มผู้ที่เป็นหนี้เข้าใจว่ามันมีสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบของราชการหรือแม้แต่ในแค่ในแง่ของข้อกฎหมายนะจนกระทั่งมีการฟ้องร้องแจ้งความกันนะจนกระทั่งไปถึงขั้นศาลด้วยซ้ำนะแต่ว่าพอไปถึงขั้นศาลแล้วนะฮะปรากฏว่าผู้เสียหายบางท่านเนี่ยนะฮะลูกหนี้บางท่านบอกกลับกลายเป็นเราผิดกลับกลายเราเป็นมีคดีความเพิ่มขึ้นอีกต่างหากแล้วความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนเรื่องนี้นะฮะท่านดรวิเชียรชุบไธสงนะฮะท่านนายกสภาทนายความมาออกรายการเราเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวแทนกลุ่มลูกหนี้สามกลุ่มใหญ่นะฮะท่านแรกค่ะคุณณัฎฐ์สรชัช ธนาชัยจิตรวีนะฮะเป็นลูกหนี้กรณีโดนปลอมเอกสารจากแบงค์นะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ท่านที่สองนะฮะก็คือแพทย์หญิงกมลพรรณ์ ชิวพันธ์ศรีนะฮะกลุ่มตัวแทนลูกหนี้ เอส เอ็ม อี นะคะสวัสดีค่ะคุณหมอนะคะ
สวัสดีค่ะ
และท่านที่สามนะฮะก็คืออาจารย์สมพูลวรรณทองค่ะเป็นตัวแทนครูผู้ถูกหักหนี้นะฮะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอ่ะกลุ่มของพี่ณัฎฐ์สรชัชก่อนเลยที่ถูกปลอมเอกสารจากแบงก์ตอนนี้นะฮะแจ้งความแล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะขึ้นศาลแล้ว
ขึ้นศาลแล้วครับ
ล่าสุดเราอยากให้สภาทนายความช่วยเหลือยังไงคะ
ตอนนี้อยากให้สภาทนายความช่วยเหลือนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวนะครับ ที่โดนกระทำแบบนี้ พอต่างคนต่างเริ่มเริ่มรู้ความจริงแล้วนะครับ ก็เริ่มดำเนินการในทางที่สุจริตชนควรจะทำนะครับ
อือฮึ
โดยการใช้สิทธิ์ของเราในการเรียกร้องในการฟ้องร้องนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยกับที่ว่าแต่ละท่านโดนคดีที่มากขึ้นนะครับ มีการไปร้องธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
แต่ไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับ ก็เลยทำให้พวกเราได้เริ่มตัวกันที่จะต้องเรียกร้องในความถูกต้อง แล้วก็แสดงถึงพยานเอกสารต่างๆ ที่เราโดนกระทำบางท่านก็ได้รับเอกสารที่หลังแพ้คดีไปแล้ว
ค่ะ
ต้องรับโทษไปด้วยด้วยแล้วนะครับซึ่ง
อืม
ซึ่งอย่างที่เรียนไปว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรมกลับคืนมา ก็
เรารวมกลุ่มกันได้ประมาณสักกี่ท่านที่ลำบากจากเรื่องเอกสารปลอมเนี่ยฮะ
ณตอนนี้ที่เรารวมกันวันที่ สิบห้า สิงหาประมาณ ยี่สิบ กว่าท่าน แต่ปัจจุบันนี้ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ปุ๊กจากที่ว่าการลงโซเชียลต่างๆ
ค่ะ อืม
ก็เริ่มมีคนที่โดนพฤติการพฤติกรรมคล้ายๆกัน
ค่ะ
เริ่มมารวบรวม
ก็ติดต่อรวมกลุ่มกัน
ใช่ครับ ก็เริ่มบางท่านก็พาไปหาท่านนายกสภาทนายสภาทนายความแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ
อืม ค่ะก็เรียกว่าข้อมูลถึงท่านนายกแล้วนะคะคราวนี้ในกลุ่มของคุณหมอล่ะคะในกรณีของลูกหนี้
โดยท่านพิเชียร ครับครับ
เอส เอ็ม อี ตอนนี้พวกเราอยากให้ทางสภาทนายความช่วยยังไงคะคุณหมอคะ
คือตอนนี้เนี่ย ปัญหาสำคัญของลูกหนี้กลุ่มนี้ก็คือว่า โดนเรียกหนี้ก้อนเดียวกันซ้ำซ้อนจากธนาคาร ธนาคาร
แห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งแล้วก็จากบสย
อือหือ
ทั้งๆที่คือเป็นหนี้ก้อนเดียวกันเช่นเขามีหนี้อยู่
ค่ะ
หก หกล้านหนึ่ง แล้วก็ได้รับบสยมาชดเชยแล้วแต่เขายังฟ้องลูกหนี้ซ้ำคนเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็บสยก็มาฟ้องซ้ำปรากฏว่าหนี้จาก แปดแสน เป็นเกือบ ยี่สิบ ล้าน
โอ้โห
คือจริงๆก็ไอ้นี้รับรองเลยประชาชนหมดตัวแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
แทนที่เราจะจ่ายแค่เจ้าเดียวนะก็คือจ่ายบสยใช่ไหมฮะกลับกลายเราต้องไปจ่อจ่ายหนี้เก่าด้วย
ใช่แล้วก็ บสย ด้วยแล้วก็ แบงค์ด้วยค่ะคือแบงค์เนี่ย เอาเงินมาแล้วจากบสยก็ยังไม่หักหนี้นะคะมาฟ้องยอดเต็มอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นธรรมเลยนะคะ
ค่ะพี่น้อง
แล้วก็ไปฟ้อง
เอส เอ็มอีเจอเยอะไหมคะคุณหมอกรณีเช่นนี้ฮะ
เยอะมากค่ะแล้วก็คือทุกคนไปร้องที่ไหนก็แพ้คดี ท่านท่านวิเชียร
ครับ
คือว่าไปฟ้องต่อสู้ยังไงก็แพ้คดีเพราะว่า ผู้ตัดสินไม่ฟังฝ่ายลูกหนี้เลยค่ะ
อาจจะมีการนำสืบพยานเอกสารยังไม่เพียงพอหรือเปล่าอันนี้เป็นรายละเอียดในคดีเดี๋ยวทางสภาทนายความรับเรื่องไปแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูให้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมีหน้าที่กำกับดูแลและตรวจสอบสถาบันการเงิน
ค่ะ อยากฝากตรงนี้ใช่ไหมท่านอืม
ใช่แต่ว่าแต่ว่าลูกหนี้ไปร้องเรียนไปทำอะไรธนาคาร no action แต่
เราอยากให้ทางธนาคารช่วยเหลือ
จริงๆธนาคารมีหน้าที่ตามพรบธนาคารแห่งชาติมาตราแปด
พวกเราด้วยนะฮะ อืมเข้าใจ
แล้วก็พรบ
นะฮะงั้นเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตไปที่คุณครูด้วยดีไหมฮะคุณหมอ
ครับผม
อ่ะคุณครูเห็นบอกเก้าแสนกว่าคนนะฮะเชิญค่ะอยากให้สภาทนายความช่วยยังไง
ครับจริงๆกลุ่มของเรานี้พูดถึง พูดถึงลูกหนี้ทุกอาชีพครับ
ค่ะ
บังเอิญวันนี้ มีกลุ่มครูเข้ามา เราจะจับกลุ่มเป็นเป็นเป็น cluster cluster เหมือนแก้โรคโควิด
อืม
ครูทั้งหมดหนึ่งล้านสี่แสน ครูกำลังจะจมน้ำตาย เก้าแสนคน
เพราะ
เพราะว่าถูกหักเงินเดือนไปหมดมันมีรายละเอียดเยอะแยะ
อ่า เข้าใจ
ถึงแม้จะมีสถานีแก้หนี้มีวิธีการดีมากเลย
แต่
แต่ปรากฏว่ากฎหมายไปชนกัน ฝ่ายเจ้าหนี้บอกว่าฉันถือถือกฎหมายพรบสหกรณ์
อืม อืม
ฝ่ายหมอแก้หนี้ดรขจรดรกิติรัตน์ขออภัยที่เอ่ยนาม
ค่ะ
เอากฎหมายพรบห้าหนึ่ง
สรุปจะใช้กฎหมายฉบับไหนให้พวกเรา
ฉบับไหนครับ
นักกฎหมายนั่งอยู่ข้างท่านอาจารย์วิเชียร
นี่แหละครับที่มหาท่านประธาน
เชิญเลยค่ะท่านนายก
กฎกฎหมายมันตีกันครับตอนนี้
อ่ะฟังฟังท่านนายกวิเชียรเลยทั้งสามท่านมาตั้งใจฟังท่านนายกเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
คือคืออย่างนี้นะเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาก็ทั้งสามกลุ่มเนี่ยนะประมาณเกือบร้อยคนเนี่ยนะซึ่งเป็นตัวแทนเนี่ยได้ยกพวกนะไปที่สภาทนายความเพื่อไปยื่นเรื่องในการที่จะให้ทางสภาทนายความให้ความช่วยเหลือนะจากที่แต่ละท่านได้นำเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีการสอบข้อเท็จจริงโดยละเอียดแล้วก็แยกออกมาเป็นประเด็นแยกออกไปเป็นสามกองนะสามกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะอย่างกลุ่มที่นะไปกู้ยืมเงินแล้วก็ปรากฏว่านะมีการ คิดหนี้ซ้ำซ้อนโดยถูกฟ้องแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไปมีการไปทำยอมเต็มจำนวนในขณะที่ ได้รับเงินนะส่วนหนึ่งจาก
บสยแล้ว
บสยเรียบร้อยแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ควรที่จะเอาหนี้ทั้งหมดเนี่ยไปรวมควรจะหักออกให้เขา
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ที่ ที่สำคัญไม่มีเงินชำระหนี้ให้เขาถูกบังคับคดีถูกฟ้องล้มละลาย
ค่ะ
นะอยู่ในขั้นตอนการ ดำเนินคดีของศาลล้มละลายกลางอยู่ในชั้นอุทธรณ์ก็มีนะมีหลากหลายมากนะอันนี้ก็น่าเห็นใจนะก็เป็นเรื่องที่ทางสภาทนายความต้องเข้าไปดูรายละเอียดนะว่าที่ผ่านมาที่มีการนำสืบกันที่แพ้คดีนะมันเพราะอะไร
ค่ะ อืม
มีหลักฐานปรากฏไหมว่ามันเป็นไปตามที่ท่านที่มาร้องเรียนเนี่ยพูดเราก็ต้องไปดูรายละเอียดตรงนั้น
สมมุตินะคะท่านดรวิเชียรหากมีหลักฐานปรากฏตามที่พี่ร้องผู้ร้องเรียนสามกลุ่มนี้กล่าวมาสภาทนายความจะทำยังไงต่อคะท่าน
แน่นอนมันมีทั้งทางแพ่งทางอาญาที่ว่ากันอยู่ณตอนนี้นะทางแพ่งเราก็ต้องเข้าไปดูอาจจะต้องมีการนะเพิกถอนการบังคับคดีอาจจะมีการขอให้พิจารณาคดีใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะทางอาญาก็เช่นเดียวกันทราบว่าบางส่วนเนี่ยอยู่ในชั้นอุทธรณ์
อือฮึ
เราก็ต้องเข้าไปดูเพราะว่าหลังๆเนี่ยทางผู้เสียหายกลุ่มเนี่ย ไม่ได้จ้างทนายแล้วเพราะว่าไม่มีเงิน
ไม่มีเงินจ้างแล้วค่ะ
นะไม่มีเงินก็มาต่อสู้คดีเองอันนี้เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเข้าไป
ค่ะ ใช่
อำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนนะ
ค่ะ
เราจะเข้าไปดูรายละเอียดกับมีอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะนั่นก็คือกรณีที่ไปกู้ยืมเงินก็เซ็นแบบฟอร์มเปล่าทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะอืม
นะฮะ ปรากฏว่าสุดท้าย เงินไม่รับมา
ค่ะ
กลายเป็นคนอื่นรับเงินไปแทน
อือฮึ
ก็ถูกดำเนินคดี
ค่ะ
นะถูกยึดทรัพย์
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเข้าไปดูรายละเอียดว่ามันเป็นจริงตามนั้นหรือไม่อย่างไร นะฮะ
อืมเข้าใจ
นะ
นี่คือวิธีการทำงานของสภาทนายความนะท่านผู้ชมที่เคารพนะฮะคือเอาละถ้าเรื่องยังอยู่ในศาลนะฮะชั้นต้นชั้นอุทธรณ์เดี๋ยวสภาทนายความส่งทนายความเข้าไปประกบช่วยดูเลย
ครับ
นะเพราะถือว่าอยู่ระหว่างดำเนินการแต่ถ้าเกิดถึงศาลฎีกาแล้วที่ท่านบอกว่าต้องย้อนกลับมาดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมกรณีนี้เราต้องใช้เวลาพอสมควรนะดิฉันว่าเพราะว่าโอ้โหเอกสารเยอะแยะมโหฬารแน่นอนแต่ว่าจะพอมีกรอบเวลาสักสักแค่ไหนคะท่านเพราะว่าแต่ละคนก็มีเงิน บางคนบอกไม่มีเงินแล้วมีแต่หนี้นะฮะคือถ้าผ่านวันผ่านเดือนไปก็อาจจะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นอีกอะค่ะท่าน
ครับเรื่องกรอบระยะเวลา
ค่ะ
บางเรื่องเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วก็กฎหมายบอกว่ามันต้องทำภายใน
อ่าใช่
สามสิบวันภายในหนึ่งเดือนอันเนี้ยเราต้องเร่งดำเนินการให้เขาเป็นเบื้องต้นก่อน
อือหือ
ส่วนเรื่องที่ต้องมีการแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินสามหรือสี่เดือนจะเห็นภาพที่ชัดเจนว่าเราควรจะช่วยเหลือแบบไหนอย่างไรมีช่องทางตรงไหนบ้างในการที่จะดำเนินการเพื่ออำนวยความธรรมให้กับกลุ่มผู้เสียหายเหล่านี้ครับ
อืม ค่ะอาจารย์สมบูรณ์ครับฟังท่านนายกสภาทนายความพูดแล้วใจชื้นขึ้นมาหน่อยไหมฮะอาจารย์ท่านรับท่านรับแล้วนะ
เออมี มีมีกำลังใจครับเพราะเพราะเราถูกลอยแพมาเพราะว่ารัฐบาล
อืม
เปลี่ยนรัฐบาลล้มไปรอรัฐบาลใหม่มาตอนตอนตอนที่ช่วงที่ผ่านมาลูกลูกหนี้ถูกลอยแพ
ค่ะ
เราถูก
ตอนนี้เจอเรือแล้วเจอเรือสภาทนายความแล้วนะ
ครับเราเหลือสภาทนายความก็เลยยกทัพไปสภา ลูกหนี้ถูกลอยแพทั้งประเทศนะครับท่านครับ
ต้องมีทางออกนะฮะเพราะว่ารัฐบาลเองก็อยากแก้ปัญหานี้
ขอบพระคุณครับผมดีใจครับท่าน
ในในส่วนของคุณครูเนี่ยนะผมดูภาพรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าณตอนนี้เตรียมจ่อที่จะฟ้องเนี่ยไม่น้อยเลย
อืมใช่
โอ้
ใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมอาจารย์ครับ
majority ครับห้าแสน
ฮะ
up
คือคือมันก็เป็นประเด็นถ้าคุณครูถูกฟ้องเพื่อบังคับในการที่จะชำระหนี้เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้โห
นะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละครับก็เลยมีการพูดคุยหารือกันเบื้องต้นว่าในกรณีที่มีการอายัดเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันต้องไปดูในรายละเอียดว่ามันสมควรที่จะ
อืมอือฮึ
เหลือไว้ให้ครูเนี่ยประทังชีวิตในแต่ละเดือนในแต่ละวันหรือเปล่า
ค่ะ
กับอีกอันหนึ่งในกรณีที่จ่อที่จะถูกฟ้องอยู่เนี้ย
ค่ะ
นะฮะ มันมีทางอื่นอีกไหมที่จะยังไม่ฟ้องรัฐบาลควรออกพระราชกำหนดให้มีการชะลอการฟ้องก่อนหรือเปล่าอันนี้เป็นหน้าที่ของทางผมต้องรวบรวมข้อมูลเสนอทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่จะมีการชะลอการฟ้องนะครับ
อืม ใช่พอพูดถึงพระราชกำหนดก็ต้องสภาทนายความเลยล่ะนะฮะเพราะว่าพวกเราเองก็ไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญขนาดนั้นแต่หวังที่พึ่งนะฮะด้านกฎหมายนะฮะฉะนั้นต้องฝากทั้งทางพี่ณัฐสรชัชนะฮะทางคุณหมอแล้วก็ทางอาจารย์สมุนว่าอีกสามเดือนอีกสามเดือนมาออกรายการกันอีกรอบหนึ่งโดยประมาณ สามถึงสี่เดือน
ขอบพระคุณครับดีใจ
นะฮะดิฉันว่ามีความคืบหน้าแน่นอน
โอ้โหดีมากเลยครับ
นะฮะเพราะวันนี้ท่านดรวิเชียรเองก็ตั้งใจที่จะมาออกรายการนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้ว่าสภาทนายความพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่เป็นหนี้เหล่านี้เนาะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะพี่ณัฐสรชัชแล้วก็คุณหมอแล้วก็อาจารย์สมพลด้วยนะฮะขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
และต้องขอบคุณท่านนายกสภาทนายความนะฮะ
ครับครับ
เออชื่นใจมากเลย
ท่านดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะทุกปัญหามีทางออกใครเดือดร้อนนะคะก็ติดต่อได้ที่ช่องห้าค่ะสนามเป้าบรรเทาทุกข์อยู่คู่กับท่านผู้ชมทุกๆท่านพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่งมาติดตามกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ